โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็จะมาสอนลงตัวที่คนเขาถามมาเยอะนะครับว่ามันลงยังไงนะครับผมบางทีผมก็ตอบไม่ทันจริงๆ แล้วก็สอนไม่ทันด้วยอ่ะคิวมันเยอะ ก็เนี่ยตั้งแต่ P1 ถึง P15 นะครับทำตามนี้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมก็สิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับก็ 1 โปรแกรม RESHADE สักตัวนะครับ ตัวนี้คือเวอร์ชันเก่า ตัวนี้คือเวอร์ชันใหม่ แต่ส่วนมากผมว่าแนะนำให้เป็นตัวนี้ แต่ถ้าคอมแบบแรงๆแบบเป็นตัวนี้ดีกว่า อย่างที่ 2 FiveM 3 OpenIV แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือ พวก mod ชุดที่พวกคุณได้ไปนะครับ เนี่ยพวกแบบเนี้ย ไฟล์แบบเดียวกันเลย คลิปนี้ผมก็จะทำเป็นตัวอย่างก็คือจะทำเป็นตัว P2 ให้ดูนะครับ ชุด P2 มันเหมือนกันหมดเลยนะทำตามแบบนี้หมดเลยนะครับผม อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนไปที่ QV 2023 นะครับ กดไป มันจะมี 3 ตัวนี้ อันนี้คือติดตั้ง อันนี้เวลาเราใช้แล้ว ไอเนี่ยเราแบบเราไม่ชอบละ เราก็ไปลงติดถอนการติดตั้งได้นะครับ เหมือนเราแบบโหลดและถอนการติดตั้งได้ เหมือนในโทรศัพท์ครับ ประมาณนั้น แล้วก็ install ไป ตัวนี้ แต่ส่วนมากผมชอบแบบนี้ไง แบบกดเปิดแล้วก็ไปหน้าไฟล์มันอะกดปุ๊บ แบบเราไม่ต้องไปกดไอ OpenIV อะแต่ส่วนมากก็กด OpenIV กัน มันแล้วแต่นะครับ Windows ปุ๊บ อันนี้คือวิธีลงนะ อันนี้ผมปิดไปก่อน อย่างแรกนะครับที่เรามี OpenIV แล้ว ผมบอกทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะลงอ่ะ เปิดตรงนี้ ตรงติ๊กถูกนะ ตรงนี้เลย Install ทั้ง 3 ตัวนี้ให้มันขึ้นสีเขียว แล้วกดโค้ด ขั้นตอนต่อไปนะครับคือ Edit Mode แล้วกดใช้ แล้วก็ลากเข้าไปนี่ปึ๊บ ส่วนใครลากไม่ได้ก็เหมือนที่ผมบอกเปิด Open แล้วก็ Open อะไรวะ เปิดด้วยอะ Open Word อะไรเนี่ย แล้วก็ Open IV แล้วกดตกลงแค่นี้ครับ ผมจะลงให้ดูเลยนะครับ Install mod แล้วก็ Install เสร็จแล้วนะครับ กดโค้ดปุ๊บปิด ตัวนี้ก็กดกลับมา เหลือตัวหนึ่ง ENB ปุ๊บ อันนี้อยู่ที่การ์ดจอของคุณนะครับ อันนี้คือ 1650 นะครับ อันนี้ 1660 ตัวนี้ขึ้นมาหน่อยเป็นการ์ดจอ RTX ขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่ตัวนี้ RTX ขึ้นไป ตัวนี้ 2060 2080 30 3090 3070 3060 เนี่ยสองตัวนี้ลงได้ อยู่ที่ประเทศจะลื่นไหม ประมาณนี้นะครับ ส่วน 1050 นะครับ อย่าลง OpenIV อย่าลง ConV ก็นี่ครับ No ENB ตัวนี้ เดี๋ยวอันนี้ผมจะทำคลิปให้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทำหมดแหละ เอาให้หมด ผมจะลงเป็นตัว Hyper นะ เนี่ย เห็นไหม ลากแล้วมันเข้าแบบมันเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงกดตรงนี้ปุ๊บ ลากเข้าใหม่ แค่นี้เลย install mod install แค่เนี้ย ง่ายจัง เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนกดปิด OpenIV เลยนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ก็กดกลับมา นี่กดกลับมามันจะมีคำว่าลงใน mod นะครับ นี่ เอาทั้งหมดเนี่ย อย่างขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้กดคลิกขวา O I Open File Location FiveM อ่ะ เปิดไฟล์ในเครื่องมัน แล้วก็ไปที่หอยทาก แล้วก็คำว่า mod ปึ๊บ แค่นี้ ถ้าใครมีแบบว่ามีตัวอะไรตัว S อะไรอยู่ไฟล์นึงอะลบออกเลยก็ได้ครับ แล้วแต่เลยตัวเนี้ย ลากทั้งหมดนี้ก๊อปไปวาง แค่นี้เลย เสร็จละ ขั้นตอนต่อไปกดกลับมาหน้านี้ หน้านี้เลย อันนี้คือจะลงหน้า RESHADE นะครับ อันเนี้ยลาก RESHADE ตัวเนี้ย ลากเข้าตรงนี้ปุ๊บ อันนี้ผมมีละ กดปิดไป ลากเข้าหน้า FiveM ตรงนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนปิดตัวนี้ออกไปเลย หมดประโยชน์ละ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ RESHADE นะครับ ให้ทุกคนเปิดหน้าไฟล์ตัวนี้นะครับ ก๊อปที่อยู่ตุ๊บปึ๊บ แล้วเราก็ไปติดตั้ง RESHADE นะครับ กดตรงนี้นะฮะ กดเบลหาไฟล์ GTA นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า GTA 5 ตรงนี้ กดเปิด กดข้างล่างซ้าย คลิก 2 ทีปึ๊บ ให้มันติ๊กถูกให้หมด แล้วกดโอเค แล้วก็รอมันดาวน์โหลด ติดตั้งให้มันเรียบร้อยนะครับ ง่าย ผมบอกเลยว่าง่าย ตัวเนี้ยดีกว่าผมไปบอกไปลง option อะไร อันนี้คือผมเตรียมให้หมดแล้ว เสร็จละ กดปิดไป เข้าเกม ย้ำว่าก๊อปที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดปิด รอเข้าเกม นี่เห็นปะมันขึ้นแบบนี้ ข้างบน ให้ทุกคนนะครับ กด Home กด Home นี่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ Continue กับ Skip ให้เรากด Skip แล้วก็กดตรงนี้นะครับ RESHADE แล้วก็ตรงนี้ลบออกเลยได้ดี แล้วเราก็วางตัวที่อยู่อะครับ ที่เราก๊อปไว้อะเสร็จแล้วเราหา RESHADE ที่เราติดตั้ง ตอนนั้นเราติดตั้ง P2 แล้วก็ P2 เสร็จแล้วเข้าเซิร์ฟไป แค่นี้เลยครับ ส่วน conv enb นะครับ ก็จะมีให้อยู่แล้ว นี่ Shift Enter Shift บวก Enter นะครับ ตัวนี้ แค่นี้เลยครับผม Shift Enter ปิด เปิดปิด Shift Enter เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็เข้าเซิร์ฟมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมหน้าแบบคุ้นๆนะ <laughs> หยอก มันแต่งตัวสไตล์นี่ครับ มันมียศอะไรยศถาบรรดาศักดิ์เยอะนะครับ ประมาณนี้ โอ้ยอย่าไปสนใจครับ อย่าไปสนใจ ก็เนี่ยเข้ามาเป็นแบบนี้เลยครับ ภาพก็ลงตามนั้นเลย ส่วนการปรับตั้งค่าก็แล้วแต่ลูกค้าครับ แล้วแต่คนดูเลยครับ เนี่ยประมาณนี้ display ผมปรับสุด แล้วก็ setting ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะมาก แค่เนี้ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแจกการตั้งค่าเกมให้นะครับ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับ วันละ2คลิป ชัวร์ บอกเลยไม่บิด ไม่มีบิดครับ ไม่มีบิด นี่ประมาณนี้ครับ โอเค เสร็จละ กดออกปึ๊บ นี่ครับ ดิสร้านผมก็ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ คนเข้ามาก็797 โอ้โห เฮ้ย ก็ยังดีอยู่ ก็ยังดีอยู่ นี่ ของก็มาเรื่อยๆครับ ตอนนี้อัปเดตมาเป็นตัวนี้ละ QV 2023 นะครับ อันนี้ตัวอย่างคร่าวๆ อยากดูเข้าดิสมาดูเลยนะครับผม นี่ตัวใหม่ล่าสุด ที่ลง นี้ลงไปแล้ว โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะทำอยู่ <laughs> ครับ ทำอยู่ ถ้าไม่ติดที่ว่าลุงเขาจะชวนพี่เล่นเกมนะ <laughs> ลุงเขาเป็นตัวการที่ทำให้พี่แบบไม่มีคลิปลงนะครับ ประมาณนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมบอกก็คือมอดที่คุณซื้อมานะครับ จากร้านผมแล้วก็ OpenIV FiveM RESHADE แค่นี้เลย แค่นี้ครับ โอเค ส่วนพี่ครับผมไม่อยากเสียตังค์อ่ะ ก็ โอ้โห ไม่ต้อง ไม่ใช่ปัญหาครับ เสียตังค์ไม่เสียตังค์สอนหมดครับ นี่แจกมอดภาพสวยให้เลย นี่ในห้องนี้เลยครับผม แจกมอดภาพสวย มีหมด บอกเลยสุดๆ จะมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอคนไลค์คนละแชร์คนละ subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผม ก็อ่ะ ไปเถอะ ผมสอนแค่นี้ละ พอละ หวังว่าคนดูจะเข้าใจนะครับ โอเคครับ คลิปหน้าผมจะมาแจกการติดตั้ง เอ้ย การตั้งค่า FiveM นะครับ โอเค ไป เจอกัน เจอกัน